จากสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดของประเทศไทย ส่งผลให้หลายครอบครัวได้รับผลกระทบเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ไม่ต่างจากหลายครอบครัวที่เช่าที่อยู่อาศัยในที่ดินราชพัสดุของกรมธนารักษ์ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน นายประภาสคงเอียด อธิบดีกรมธนารักษ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร จึงลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ ซึ่งบรรจุสิ่งของอุปโภคบริโภค เพื่อการดำรงชีพ แจกจ่ายช่วยเหลือให้ผู้เช่าที่ราชพัสดุ และเจ้าหน้าที่ของสำนักงานธนารักษ์พื้นที่ ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม อำเภอบางไทร และพื้นที่ใกล้เคียง ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภายใต้โครงการจากใจธนารักษ์สู่ผู้เช่า
น้ำท่วม
ป้าครับ
มาหมาไม่ได้เลย
ครับ ครับ แล้วปกติที่น้ำท่วมเนี่ยจะถึงทุกปีใช่ไหมครับ
เป็นบางปีครับ
เป็นบางปีครับ แต่เมื่อกี้ที่บอกว่าปีห้าสี่เนี่ยหนักเลย ปีห้าสี่ถึง ครับครับนี่ลดลงบ้างยังครับเนี่ย
เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงแล้วก็ปล่อยมาก็ขึ้นอีก
อ๋อครับ
ก็ลงครับ
ครับทางกรมก็พร้อมที่จะดูแลนะครับพี่น้องที่รับความเดือดร้อนแล้วผู้เช่านะครับ ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับครับ ก็ต้องให้สูง
เพราะเมื่อก่อนบ้านนี้น่าจะลักษณะมาต่อเติมทีหลังเนี่ยเมื่อก่อนบ้านอยู่พื้นใช่ไหม
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับยินดีนะครับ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 สวัสดีครับ ครับ กรมธนารักษ์ก็มาเอาถุงยังชีพมาให้นะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะครับเล็กน้อยก็ยังดีเพื่อจะได้ช่วยกันนะครับในฐานะที่เราเป็นหน่วยงานภาครัฐครับครับ กรมธนารักษ์ที่มาลงพื้นที่วันนี้นะครับ เนื่องจากว่าพี่น้องได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้เราก็ลงมาที่บางไทรนะครับ ซึ่งจริงๆก็เป็นภารกิจหลักของรัฐบาลนะครับที่จะบรรเทาภาระความเดือดร้อนของประชาชนในช่วงนี้และที่สำคัญกรมธนารักษ์เนี่ยเนื่องจากเรามีผู้เช่าครับซึ่งผู้เช่าก็จะได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยนะครับเราจึงลงมาในวันนี้ก็เพื่อที่จะมอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาภาระให้กับพี่น้องโดยเฉพาะ ผู้ที่เช่าที่ราชพัสดุรวมทั้ง ผู้อยู่ผู้คนที่อยู่บริเวณข้างเคียงด้วยนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
นอกจากจะแจกถุงยังชีพแล้วเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมกรมธนารักษ์ยังได้ยกเว้นค่าเช่าและเงินอื่นๆให้แก่ผู้ประสบภัยตามมาตรการให้ความช่วยเหลือที่กรมธนารักษ์กำหนด ซึ่งมีเกณฑ์ในการให้ความช่วยเหลือโดยพิจารณาจากประเภทการจัดให้เช่าและความเสียหายที่เกิดขึ้น
ก็อยู่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตของที่ราชพัสดุซะส่วนใหญ่ในบริเวณนี้นะครับที่ดินบางส่วนผมก็เช่าเช่าอยู่บางส่วนนะครับเป็นผู้สูงอายุอะไรก็มันก็จะลำบากนิดนึงในเรื่องการขนย้ายนะครับ เรือก็มาได้แค่นี้นะครับไอ้ส่วนรถก็ออกลำบากนะฮะปลื้มปลื้มปิติมากครับที่ได้ข่าวว่าท่านทางอธิบดีกรมธนารักษ์จะจะได้มาดูแลพวกเราแล้วก็นำสิ่งของมามามอบให้กับพวกเรานะครับขอขอบคุณแทนชาวบ้านเพื่อนบ้านในบริเวณนี้ด้วยนะครับครับขอบพระคุณมากครับผม
หลังจากมอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้านแล้ว
มูลค่าที่ราชพัสดุนะคะ
อธิบดีกรมธนารักษ์
ที่เป็นที่ดินเนื้อที่ให้เช่าที่ราชพัสดุมีผู้เช่าทั้งหมดนะคะ
ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมสำนักงานธนารักษ์พื้นที่พระนครศรีอยุธยา
เก้าพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด
พร้อมมอบนโยบายในการดำเนินงานของกรมธนารักษ์
ราย
โดยมีนางวิสากรสุขช่วย ธนารักษ์พื้นที่พระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานลูกจ้างให้การต้อนรับ
คือผมมารับหน้าที่ในบทบาทตรงนี้ นะครับ ก็ ต้องเดินหน้าในการที่จะแก้ปัญหาเพื่อที่จะเดิน ก้าวหน้าก้าวไปด้วยกันข้างหน้าเพื่อองค์กรของเรานะครับ ครับก็ขอขอบคุณทางท่านธนารักษ์พื้นที่ พระนครศรีอยุธยารวมทั้งพื้นที่อื่นๆนะครับ ที่มาให้การต้อนรับและก็ลงไปดูแลประชาชนร่วมกันในวันนี้ เราก็เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยกันสนับสนุน นโยบายของรัฐบาล ความจริง ถึงแม้ไม่ใช่นโยบายครับ แต่มันเป็นเรื่องของความช่วยเหลือที่เราพึงกระทำอยู่แล้ว ในฐานะที่ เอ่อ เราต้องดูแลผู้เช่านะครับ หรือว่าประชาชนนะตามกำลังของเรานะ อันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคน นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
จากนั้นได้ลงสำรวจที่ราชพัสดุ ที่อยู่ในแผนการเพิ่มพื้นที่จัดการหาผลประโยชน์ในที่ราชพัสดุ ตำบลหอรัตนชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื้อที่ สาม ไร่ หนึ่ง งาน แปดสิบหก ตารางวา รวมถึงโครงการการพัฒนาที่ราชพัสดุ ตำบลอมฤต อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมอาคารบ้านขุนพิทักษ์บริหาร หรือบ้านเขียว ในเชิงอนุรักษ์ เนื้อที่ประมาณ หนึ่ง ไร่ สอง งาน สิบแปดจุดเก้า ตารางวา เพื่อเร่งรัดการดำเนินการพัฒนาที่ราชพัสดุ ให้เป็นไปตามแผนการดำเนินงาน นำมาพัฒนาที่ราชพัสดุให้เกิดประโยชน์สูงสุด สามารถเพิ่มรายได้เข้ารัฐ เพิ่มคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่ สนองนโยบายของรัฐให้เป็นไปตามแผนปฏิรูปประเทศไทย เพื่อความมั่นคงและยั่งยืนต่อไป